สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะขอพูดถึงท่าเตะสำคัญสำคัญในคาราเต้โอกินาวะนะครับ In this video, I'd like to talk about some of the kicks that are quite unique to Okinawa Karate. ท่าแรกก็คือ front kick นะครับที่คล้ายๆกับ front kick ในคาราเต้ทั่วๆไปหรือในเทควันโดนะครับ แต่ความแตกต่างของ front kick ในโอกินาวะก็คือเขาจะเตะด้วยปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วตรงนี้นะครับ แทนที่จะเป็นจมูกเท้า The first kick is the front kick, which looks like a regular karate or taekwondo kick, but in Okinawa they use the tip of the toes to kick to the target instead of the ball of the foot. So this may sound a little silly if you try to kick either the sandbag or any hard target, but if you know that the target is actually the bladder, which is the softest part of the human body, and it's the pretty much the only part of the body that cannot be tightened, cannot be hardened. So that's gonna make a lot of sense. จุดที่เตะไปนะครับ คือการใช้ปลายนิ้วเตะเนี่ยถ้าเกิดเราซ้อมเตะกระสอบทรายด้วยปลายนิ้วมันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เพราะมันจะเจ็บนิ้วแล้วก็หรือเตะอะไรที่แข็งนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองที่เป้าหมายของการเตะท่านี้เขาจะเตะไปที่กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งจะอยู่ประมาณใต้เข็มขัดพอดีนะซึ่งเป็นส่วนที่นิ่มที่สุดของร่างกาย แล้วก็ไม่สามารถที่จะเกร็งได้นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นส่วนที่นิ่มเสมอ อย่างเดียวที่เขาจะกันได้ก็คือเขาต้องปัดออกไปนะซึ่งในการที่เขาจะปัดบล็อกนี้ออกไปเนี่ยเขาก็จะต้องเปิดหน้านะเพราะฉะนั้นการเตะไปที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ยนอกจากจะเป็นจุดอ่อนแล้วเนี่ยจะเป็นการสามารถเปิดช่องว่างได้ด้วยนะ So the only way that the person can block or prevent the kick from the to the bladder is to actually block or move away. So when they block, they're going to open their face, right? So it's different from kicking to the groin. So if you're thinking of why don't they just kick to the groin, it will be as effective, if not more. The thing is that there are many Okinawa school, they have techniques to avoid kicking to the groin, either to have a particular stand that kind of close the groin area so the kick cannot come in, or they have a practice to actually sucking in the testicle inside the body, so even though it got kicked, it has no effect. So that's why kicking to the groin is not actually preferred by Okinawa Karate. So ถ้าเราจะถามว่าทำไมต้องเตะไปที่กระเพาะปัสสาวะด้วยทำไมไม่เตะเป้าหรือเตะข่ายไปเลยนะสาเหตุเพราะว่าในโรงเรียนในสำนัก คาราเต้โอกินาวาเนี่ยจะมีเขาจะฝึกหลาย ๆ ท่าเพื่อที่จะป้องกันการเตะผ่าหมากนะครับ เช่นท่ายืนเพื่อจะปิดขาลงมาแบบนี้ หรือไม่จะท่าซันชินปกติ ซึ่งเขาสามารถที่จะกันได้ง่าย สมมติมีการเตะผ่าหมากเข้ามาเขาสามารถที่จะกันได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วท่าเตะผ่าหมากนี่เป็นท่าที่ป้องกันง่าย แล้วบางสำนักเนี่ยเขาก็ยังมีวิชาฝึกที่เอามาจากเมืองจีนก็คือการฝึกดูดอัณฑะเข้าไปข้างในนะเพราะฉะนั้นต่อให้เตะโดนมันก็ไม่มีผลอยู่ดีนะแต่ว่าส่วนกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นส่วนเดียวที่ยังไงมันหลบไม่ได้นะยกเว้นว่าจะต้องปัดหรือไม่ก็ต้องบิดตัวเลี่ยงไปนะ So <coughs> start kicking is just right, just like a regular front kick, but instead you're thinking of piercing action instead of pushing or trying to break something. You're thinking of like a piercing action. It's almost like you're thrusting in something and snap it very quickly, obviously. นะเพราะฉะนั้นการเตะก็จะเหมือน front kick ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเราจะคิดมองเราจะคิดถึงการที่เราจะเจาะเข้าไปมากกว่านะครับ เราเตะเจาะเข้าไปโดยใช้ปลายนิ้ว ซึ่งปลายนิ้วจุดสัมผัสมันเล็กใช่ไหมเพราะนั้นแรงดันความดันมันจะเยอะกว่าการที่เราใช้จมูกเท้าทั้งอัน ถ้าใช้จมูกเท้าทั้งอันเนี่ยพื้นที่มันใหญ่ พื้นที่มันใหญ่ปุ๊บแรงดันมันก็น้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่เล็กแรงดันมันก็มากนะ So you have small area to pierce into the target. That means more pressure. So the less area, the less contact area, the more pressure. The more contact area of the ball of the foot, the more contact area is the less pressure. Right? So it's actually more effective to pierce in with something small into a small target as well. Going in, it's like you're doing something busy over here, and then you can just pierce in the toes into the bladder and discapacitate your opponent. เหมือนกับว่าเวลาเราสู้วุ่นอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็แค่จิ้มเข้าไปนะเอาขาจิ้มเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะนะจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าจะไม่ใช่เป็นการโจมตีครั้งแรก เพราะว่าปกติขาเนี่ยมันจะช้ากว่ามือนิดหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการทำอะไรด้วยมือก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหลอกล่อแล้วก็ขาเตะเข้าไปเนี่ยจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพกว่า Obviously you don't want to use the kick as a first attack because it's easier to see and also takes longer to reach the target. So you use as a secondary attack, like you're doing something up here and then you just jam it in นะวิธีเตะก็คือเรายกขึ้นมายกเข่าขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่ยกเข่าขึ้นมามันจะเป็นการลากแบบนี้ ถ้าลากแบบนี้มันก็เหมือนกัน <coughs> การเตะผ่าหมากเฉยๆนะครับ ซึ่งมันกันง่ายแค่เขาบิดเข่านิดนึง หรือว่าเขาปิดขานิดนึงมันก็กันได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเรายกเข่าขึ้นมาก่อน ยกเข่าขึ้นมาก่อน ยกเข่าขึ้นมาแล้วเราก็เจาะเข้าไป ยกเข่าขึ้นมาแล้วเจาะเข้าไปเนี่ย มันจะพุ่งเป็นเส้นตรง ซึ่งมันจะกันยากกว่า แล้วมันจะใช้เวลาน้อยนะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา แล้วก็เจาะเข้าไปนะ So you just lift your knee first, lift your knee first, and then you kick out. Lift your knee and then you pierce. So you're thinking about piercing, not actually attacking. Piercing. You go piercing in, knees up, knees up, piercing in, knees up, piercing in. Right? So that's the first kick. Now the second kick that is quite unique, especially for Gojuryu, is the sokuto or lower side kick. The action is more like side kick, but you don't actually kick to the side like the actual side kick, either in Japanese karate or in Taekwondo. So it's actually lower kick slightly to the front, 45 degree, 45 degree on the side, 45 degree down. มันคล้ายๆการเตะ side kick นะครับ หรือว่าด้านข้างครับ เหมือนโยโกเกริอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันจะลงมาต่ำกว่า 45 องศาไปด้านหน้า 45 องศาลงครับ เป้าหมายก็คือหัวเข่านะครับ หัวเข่าเราเตะลงมา เตะลงมาแบบนี้ เตะลงมาให้เข่าเขาพับ ให้เข่าเขาเสียครับ เหมือนกับว่าเรากำลังสู้อยู่ข้างบนแล้วก็ยกแล้วก็ถีบลงไป ถีบลงไป ยันลงไป It's almost like side thrust kick เหมือนกับเคโคมิเกรินะครับ เหมือนเป็นเกดังเคโคมิเกริลักษณะนี้นะครับซึ่งลักษณะการเตะคือจะยกเข่าขึ้นมาก่อน ยกเข่าขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ใช้สันเท้าด้านนอกนะครับ หรือไม่ก็ส้นเท้าก็ได้ ยันไปด้านหน้านะยันไปด้านหน้า โดยที่จะไม่หมุนขานี้นะครับ จะไม่หมุนขาที่ยืนอยู่ จะไม่หมุนขาที่ยืนอยู่ในลักษณะนี้ เพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เราเสียหลักสองคือมันจะเสียเวลานะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับเราฉวยโอกาสโจมตีนะเราฝึกเรากำลังยุ่งอยู่กับข้างบนแล้วเราก็ขึ้นแล้วก็ลงเลยนะครับ ขึ้นปุ๊บลงเลยแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวแถมเข้าไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัวแต่ขึ้นมาแล้วก็บิดตัวไปด้วยเนี่ยหนึ่งเขาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สองคือมันใช้เวลานานนะ So when you thrust down, you don't actually rotate your support foot like this because it takes time and it's easy to see what you are doing from the upper body. So you just keep your upper body still, just use your leg. Just use your leg. In the actual application, you might also step in with your weight forward. Right? So that sokuto. So these are the two kicks that you might see in some of the Okinawa karate, especially in Gojuryu. They only have front kick Like this, or sokuto, like that. Like in Sanseru, for example. Sanseru, they have sokuto and some of the kata like Saifa or Shisoshin, for example, they have front kick. They never have the actual side kick like in Shotokan or any modern style. They only have sokuto or front kick. But some dojo, they practice front kick in the kata, but they actually kicking higher. So that's because they believe that if they practice kicking high, when they actually use it, kicking low is going to be super fast. Right? ในคาราเต้โอกินาวะในคาตะหรือท่ารำนะครับ จะมีท่าเตะอยู่แค่ 2 ท่าก็คือ maegeri front kick ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านึงก็คือ sokuto แค่นั้นเองนะครับในคาตะจะไม่มี side kick แบบโชโตกันหรือว่าคาราเต้ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเขามองว่ามันประสิทธิภาพมันน้อยกว่า แล้วก็มันช้านะมันใช้งานจริงมันจะไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นไปที่การเตะที่ระดับไม่สูงกว่าเข็มขัดนะครับ แล้วก็ sokuto เช่นในซันเซรุเงี้ยซันเซรุลงนะครับ แล้วก็ในโซชินนะครับ แล้วก็ในหลายๆคาตะของ Gojuryu ซึ่งในบางสำนักเนี่ย เวลาเขาฝึกท่าเตะโดยเฉพาะ maegeri เนี่ยเขาจะฝึกเตะสูงแทนในคาตะนะครับ เพราะว่าเขามองว่าการฝึกเตะสูงถ้าเราเตะสูงได้เนี่ย เตะต่ำมันก็จะเป็นเรื่องง่าย แล้วมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนะเขามองว่ามันคือเทคนิคการฝึกแต่ถึงเวลาใช้จริงเนี่ยการโจมตีร่างกายส่วนบนเนี่ย ทางเลือกที่หนึ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดก็คือใช้มือ เพราะถ้าเกิดการใช้ขาแล้วก็โจมตีร่างกายส่วนบนเนี่ยมันเสียเวลา แล้วนอกจากเสียเวลาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเสียหลักด้วย เพราะแค่เรายกขาสูงขึ้นมา สูงขึ้นมาเหนือเข็มขัดปุ๊บเนี่ยตัวเราเองจะเสียเปรียบแล้ว เขาไม่ต้องทำอะไรมากเลย เขาแค่วิ่งวิ่งมาชนเลยเฉยๆ ตัวเราก็ล้มแล้วนะเพราะฉะนั้นการโจมตีส่วนบนของร่างกายด้วยเท้าเนี่ยคนโอกินาวาก็เลยมองว่ามันไม่ใช่วิธีป้องกันตัวหรือการรับมือที่ฉลาดนักครับ So in Okinawa they don't attack the upper body using legs too much. Well, maybe not at all. It's more natural to just use your hands because as soon as you lift your leg higher than the waist, you start to expose yourself to the unstable base. So as soon as you just lift your knee above your waist, your balance is already compromised. Your opponent can just run to you and then you can fall very easily. So, but if you lift your knee, Or your foot just enough for you to do whatever kick that you need to do at the time. Not too high. It can be changed to like a block, something like this as well. And your base still relatively stable. การยกเข่าที่ไม่สูงมากหรือยกขาไม่สูงมากเพื่อที่จะเตะในระดับเอวหรือต่ำกว่าเนี่ยร่างกายเราจะไม่เสียสมดุลมากเท่าไหร่แล้วเราในขณะที่เรายกนี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นการบล็อกลักษณะอื่นก็ได้ เช่นเขาเตะมาปุ๊บเราก็ใช้หน้าแข้งบล็อก ใช้ขาบล็อกอย่างนี้ออกไปก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเรายกสูงเพื่อที่จะโจมตีข้างบนปุ๊บเนี่ยอันนี้มันไม่ได้แล้วเราจะเปลี่ยนขามาบล็อกมันก็ช้าเกินไปแล้วครับ So those are the two kicks that are quite special for Okinawa Karate, especially in Gojuryu. So hope you can find it useful. นั่นคือ 2 ท่าเตะในคาราเต้โอกินาวะโดยเฉพาะในโกจิริวครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับขอบคุณครับ Thank you very much. See you on the next one.